สวัสดีปีใหม่นะครับผมบ้านเข้มมุกทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ช่วย support เราสองคนมาโดยตลอดนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราตลอดเลยนะครับ
โอกาสปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่พบสิ่งใหม่ๆเจอแต่สิ่งดีๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ผมยังไงก็ในปีนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ผมที่ให้การติดตามและต้อนรับ แล้วก็เอ็นดูผมมาโดยตลอดนะครับ ผมปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ผมที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ปีใหม่เจอแต่สิ่งดีๆ เจอมิตรภาพที่ดีนะครับ ผมใครที่เดินทางกลับไปหาครอบครัวก็ขอให้ได้รับความอบอุ่นแล้วกลับมาทำงาน แล้วก็อย่าลืมมาติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ